กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนเรนคนเดิมกับ Kingdom Hero Mobile ฮะ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปนะครับ เก็บเลเวลนะครับในช่วงเลเวล 60 ถึง 70 กันว่าที่ไหนดีเนาะอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับผมอยู่ในสนามฝึกร้างง่อกกโซน2นะครับก็คือเป็นสนามฝึกกิลนั่นเอง เราต้องมีกิลก่อนตัวเลือกนะครับ กดเข้ากิลแล้วกดเข้าที่สนามฝึกนะครับ ก็ต้องให้หัวกิลเนี่ยเขาเปิดนะฮะอย่างผมเป็นหัวกิลเนี่ยผมก็ขยายเวลาได้นะครับ ลงมาเก็บ ในนี้ได้นะครับ ก็มันจะเป็นใช้ร่วมกันกับคนในก๊กของเราอ่ะอย่างผมอยู่ง่อกกเนี้ยคนที่อยู่ง่อกกเนี่ยเขาก็จะมาใช้ร่วมกันได้ ซึ่งมีหลายโซนมากๆนะครับ มีทั้งหมด 3 โซนด้วยกัน แล้วก็แบ่งได้ถึง8 channel แบ่งได้ถึง8 channel เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองออกไปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ จะได้ไปกันเข้ามากันถูกอ่ะกดตัวเลือกนะครับ ต้องมีกิลก่อนนะ กดกิลเข้าที่สนามฝึกนะครับ และมันต้องเปิดก่อนด้วยนะครับ ซึ่งคนเปิดเนี่ยจะมีหัวกิลกับรองหัวหน้ากิลเท่านั้นที่สามารถเปิดได้นะครับ พอเปิดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะมาโผล่หน้านี้ถูกไหม เราก็มาคุยกับผู้ส่งตัวเข้าสนามฝึกนะครับ มันจะมีถึงสนามฝึกร้างทรง 4 ตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปนะครับ มันจะยังไม่มีอะไรนะฮะ ให้เราเข้าแค่ 1 2 3 นับสนามฝึกโซน 1 2 3 เท่านั้นเนาะ เราก็เลือกเลยครับว่า 1 2 3 เราจะไปไหนนะครับ ซึ่ง 1 2 3 เนี่ยก็จะแบ่ง channel แยกย่อยไปอีกเนาะ ถ้าเราเข้าไปโซน 1 เนี่ยเราก็จะเจอคนในนี้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปโซน 1 ให้ดูปุ๊บ เนี่ยแล้วผมก็วิ่งมาทางขวา คือซึ่งในแผนที่ตรงนี้นะครับ มันจะมี monster อยู่ตั้งแต่เลเวล30เดี๋ยวผมจะไล่จากทางซ้ายเลย เราสามารถคุยกับ ผู้ส่งตัวเข้าสนามฝึกได้ ไปอย่างซ้ายสุดได้แบบนี้ครับ มันก็จะเป็น monster ตั้งแต่ 30 เลย ง่ายๆครับ คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยู่กิวเข้ากิวเร็วนะครับ แล้วก็ลองมาตีดูแบบเนี้ย ถ้าสังเกตคือเดี๋ยว monster เนี่ยมันจะลิงก์กัน ผมไม่สามารถถอดอาวุธได้ <laughs> เพราะว่าผมยิงทีเดียวตาย ข้อดีของ monster ในนี้คือเมื่อเรายิงเขาเนี่ยเขาจะวิ่งมาลุมเราครับ คือ monster มันเชื่อมกันเนาะมันเหมือนคล้ายๆกับพวกถ้ำใต้ดินน่ะ ซึ่งในนี้เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ 30 40 แล้วก็เราลงมาทำ quest guild ในนี้ด้วยนะครับ เนี่ย50พลราชดิน แล้วพอเราเดินไปทางขวาเนี่ย สังเกตได้ว่ามอนจะเยอะมากๆนะครับ มอนจะเยอะมากๆ เนี่ย อันนี้ก็คือ 30 40 50 นะครับ ถ้าเรามีดันกิลก็ลงมาเก็บได้ ทางขวาก็จะเป็น 60 70 แล้วก็ 75 นะครับ ต้องสังเกตเลยว่าในดันกิลเนี่ยจะมี monster ถึง 75 เลยนะครับ และในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอีกเห็นได้ว่ามีเพื่อนๆเก็บเลเวลอยู่พอดีผมไม่ได้เปิดคนนะครับ เนี่ยมีถึง 75 เลย map ข้างนอกอ่ะจะมีแค่ 70 นะครับพูดง่ายว่าถ้าเพื่อนๆ65 เนี่ยก็มาตีมอน 75 ในนี้ได้ ข้อดีคือมอนมันลิงก์ครับ ถ้าเรายิงตัวหนึ่งเห็นปะมันจะวิ่งใส่กันหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวผมเอาลูกน้องออกมาก่อน แบบนี้ครับ เห็นไหมมันจะรีบวิ่งกรูเข้ามาแบบนี้ครับมันจะเก็บเลเวลได้ดีมากๆแต่ข้อเสียของในนี้เลยนะครับคือข้อเดียวเลยคือมันจนครับ มันไม่มีการ drop item ที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่เลยแล้วก็ item บางอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจน บางชิ้นมันค่อนข้างจนอย่างผมตีตัว75เนี่ยมันจะดูรวยหน่อยเพราะว่ามันเป็นมอน75เห็นว่ามัน drop ของขาย90 48 63อ่ะเดี๋ยวผมไปตีมอนในระดับเดียวของผมก่อนเพราะว่าผมเพิ่ง63นะครับผมก็ต้องตี monster ที่เลเวล70ก็คือเจ้ามังกรทองตัวนี้ ไหน ตีครับ ก็ต้องดูว่ามัน drop อะไรมา เนี่ย drop หนังนี้มั้ง เนี่ย บีทิช อ๋อเนี่ยครับราคาขายถูกมาก คือต้อง65ก่อนถึงจะรวยอ่ะดูจากทรงแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะครับก็คือเหมาะกับการทำ quest guild แล้วก็ลงมาเก็บเลเวลเนี่ยเพราะว่ามอนมันเยอะเห็นไหม เวลาเรายิงทีนึงปุ๊บเนี่ยมอนมันก็ลิงข้อเสียคือมันจนง่ายๆเลยแล้วมันไม่ drop อุปกรณ์สวมใส่นะครับแล้วก็ต้องมีกิลก่อนแล้วก็ ต้องให้หัวหน้ากิลเนี่ยเปิดสนามฝึกถึงจะเข้ามาได้นะครับนี่คือ ดันเจี้ยนกิลเนาะค่อนข้างดีอยู่นะครับค่อนข้างดีอยู่มอนมันเยอะนะครับ โอเคต่อไปนะครับสถานที่ต่อไปก็คือผมจะพูดถึงหอหลงฟงฟงฟงหลงฟงหลงฟงหลงฟงแล้วกันนะหลงฟงหลงฟงดีกว่าหอหลงฟง โอเคเราจะ warp กลับเมืองไปก่อนนะครับ ปึ๊บ หอหลงฟงเนี่ยหลงฟงแล้วกันหอหลงฟงเนี่ยมันเป็นหอที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหอที่เพิ่งเปิดเข้ามาใหม่นะครับใน patch ที่แล้วใน patch นี้สิต้องบอกว่าใน patch นี้เนาะ ในวันที่พฤหัสที่ผ่านมานะครับเรากดที่ dungeon นะครับแล้วก็ไปที่สถานที่ dungeon ผมไม่ได้ผมต้องพูดชัด เดี๋ยวผมขอ Google แป๊บหลงฟง
หลงฟ่ง
หลงฟง <laughs> หอหลงฟงโอเคมาครับแล้วกดที่เข้ามาสถานที่ dungeon นะครับนี่ครับผู้ควบคุมหอหลงฟงจะอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปได้เลย หอหลงฟงเนี่ยจะเหมาะกับคนที่เลเวล60ขึ้นไปแล้วนะครับพอเข้ามาเนี่ยก็จะหน้าตาโล่งๆแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหอหลงฟงเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 ชั้นเลยแต่ว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยจะลงได้แค่ชั้นแรกก่อนนะครับจะเป็น monster ระดับ 60 ถึง 70 นะครับเหมาะกับคนที่เพิ่ง 60 เนี่ยมาสามารถมาเก็บได้เพราะว่าคนเยอะมากนะครับคนเยอะมากแล้วดีไหมคนเยอะมากดีเพราะว่าจะมีปาร์ตี้ให้เล่นนะครับเนี่ยพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอ monster เยอะมากเยอะกว่าใน dungeon guild อีกนะครับเดี๋ยวผมลองตีดูและถ้าสังเกตนะครับ monster เนี่ยจะเป็น monster ที่ลงท้ายด้วย ตามพื้นที่ต่างๆ ใน map หอหลงฟ่งเนี่ยจะมีอยู่เหนือใต้ออกตกเลยครับ พอเราเดินเข้า warp มาเนี่ยเราจะมาอยู่ที่ออกเนาะในออกเนี่ยจะมีเป็น NY นะครับไม่ใช่นิวยอร์กนะเป็น NY นะครับซึ่ง NY เนี่ยจะอยู่แถวไหนให้เรากดแผนที่ขึ้นมา ซึ่งในนี้เนี่ยมันจะกดแผนที่ปุ๊บเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่ามันไม่มีในแผนที่ถูกไหมครับ แต่ว่า monster พวกนี้มันเป็น NY เห็นไหมมันเป็น NY ซึ่งมัน drop ของครับ ใช่ครับ มัน drop ของตาม NY เลย เราก็แค่กดแผนที่ขึ้นมานะฮะ NY เนี่ยจะอยู่แถบแถบยู่จางทางขวาครับ ยู่จางกุ้ยจี ทะเลสาบปู้หยางเนี่ยครับ NY เห็นไหมเราก็มาจิ้มดูครับว่ามัน drop อะไร เนี่ยมาจิ้มดูได้ เดี๋ยวเรามาจิ้มดูซิว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับแม่ไม้ เนี่ยนักพจน์นักพจน์ drop อะไรเดี๋ยวเรามาเลือกดูก่อนว่ามีตัวอะไรบ้าง มีพลดาบใหญ่ เนี่ยนักหลอม NY พลม้านะครับพลม้าหญิง เราก็แค่ไปจิ้มดูที่ map เมื่อกี้นะครับว่ามัน drop อะไรบ้าง เนี่ยอย่างพลม้าเนี่ยเขาก็ drop ป้ายม้าเบาม้านี่ครับป้ายม้าเบา นักพจน์มาดูนักพจน์ เนี่ยครับ drop พวกเสื้อพัด26เนี่ยครับ drop summon gem เนี่ยครับเราสามารถมาดูได้เลย ก็คือถ้า เป็นหลงฟ่งออกเนี่ยครับมันก็จะอยู่3 map นี้ประมาณนี้ตัวนี้แล้วก็มีทะเลสาบปู้หยางตรงนี้นะครับ มาจิ้มดูได้แล้วก็ยู่จาง เนี่ยครับมีหมดเลย ตรงนี้มีบอกหมดเลยครับที่เป็น NY แค่เพื่อนๆเลือกดู 3-4 map นะครับอยู่ตรงนี้ ซึ่งแน่นอนแล้วครับ EXP ดีแน่นอน แล้วก็มีตี้ให้บอทมีตี้ให้เวลนะครับอยู่ที่ว่าเราอยากของอะไร เราอยากหาของแถบ NY หรือเปล่านะครับเราก็มาจิ้มดูตามนี้ เหมาะสำหรับ 60-70 เพราะว่ามอนมันสูงสุด 70 ครับเนี่ย แล้วมีตี้ด้วยแล้วดูครับดูเลเวลครับ ขึ้นกระฉูดเห็นไหมเพราะว่ามีตี้เยอะนะครับ ได้ EXP ก็ค่อนข้างดี ยิงไปเพลินๆเลยนะฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ในหอหลงฟ่งเนี่ยจะมีเหนือใต้ออกตก คราวนี้เดี๋ยวผมจะพาวิ่งซ้ายนะครับ วิ่งไปทางซ้ายก่อนเพราะมันอยู่ใกล้เนาะ นะวิ่งไปทางซ้าย ปึ๊บนี่ครับ ลูกน้องเยอะมากครับ มีให้ตีเยอะเลยฮะ แล้วคนก็ไม่ได้แบบไม่ได้จนเกินไปนี่ผมอยู่แนว4นะเนี่ยตรงนี้ดูดิดูพื้นที่ครับ จุดแดงคือมอนแบบเหลือเฟือมากเลยครับ เราก็มายิงได้สบายๆเนี่ยแล้วแป๊บนึงก็เข้าตี auto แล้วพอเข้าตี auto ก็ได้โบนัสอีก 10%นะครับได้ EXP เด้งไปด้วยนะครับเนี่ยดีมากเลยครับ มอนเยอะมากครับได้ของครับดีกว่าดันกิวเลยนะเพราะว่า1ได้ของ ได้ item ด้วยนะครับอยู่ที่ว่าเราจะมาล่าอะไรโอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งซ้ายไปนะครับหอหลงฟ่งเดี๋ยวดูทางซ้ายว่าจะไปโผล่ไหนนะครับมันก็จะมีบอกเนี่ย เป็นเหนือครับเนี่ยเป็นเหนือมันบังนิดนึงนะครับเป็นหอหลงฟ่งเหนืออ่ะมาดูครับ ปั๊บ อ่ะพอเราเข้ามาที่หอหลงฟ่งเหนือเนี่ยมันจะเป็นเปิดดูเลยครับจะเป็น JH นะฮะJH อยู่แถวไหนเอ่ยเดี๋ยวเรามาบอททิ้งไว้ก่อนอ่ะ JH นะครับจะอยู่แถบเย่ครับ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ไง JH นะครับก็จะเป็นแถบเย่ครับแถบกัวต่อเนี่ยเราสามารถมาจิ้มดูได้ข้อดีของในหอหลงฟ่งเนี่ยคือเลยอันนี้เลยนะครับไม่มีบอส ใช่ครับไม่มีบอสอย่างกุ้ยจงกุ้ยจียู่จางอะไรพวกนี้มีบอสอย่างกัวต่อเนี่ยมีบอสนะครับเราไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเราจะเจอบอสครับเนี่ยแถบเฉินหลิวครับเนี่ยเฉินหลิวก็มีบอสเห็นไหม เนี่ยครับเรามาอยู่แถวนี้เลยครับเนี่ย JH เนี่ยเราก็มาจิ้มดูว่าตรง JH เนี่ยมีอะไร drop ดีบ้าง เผื่อเราอยากหาของไงเราก็มาจิ้มดูครับเนี่ยมีธนูยาว JH องคลักษ์พลทวนยาวพลทวนยาวองคลักษ์เนี่ยแล้วก็ลองเดินเดินไปกลาง map ดูก่อนก็ได้นะครับแนวนี้อาจจะไม่มีคนเราลองย้ายไปแนวหนึ่งดูก็ได้ครับ เนี่ยปุ๊บ บรรยายได้8แนวเลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่แย่งกันแน่นอนนะครับถ้าเรานัดกับเพื่อนเนี่ยแบบว่าเฮ้ยพวกเรา5คนมาตี้กันไปแนว7แนว7อาจจะคนโล่งเราก็ตี้กันอยู่5คนใน map ก็ครบแล้วอ่ะเนี่ยอย่างเนี้ยโหดูดิ สบายบือเลยดู EP เด้งครับเพราะมันจะเลเวลเฉลี่ยอยู่ในโซนเดียวกันอยู่แล้วนะครับนี่ฮะ เนี่ยโอ้ JH เพียบนี่ครับ70เดี๋ยวเราก็มานั่งดูครับว่า เนี่ยมัน drop อะไรดีนะครับเนี่ยคนทัวยาว JH ก็ drop ทวน drop ยอดทวนนะครับธนูองคลักษ์ มาดูตรงนี้69เนี่ยครับ drop ของอะไรบ้างJH ก็จะ drop ของพวกสายบูเยอะนะฮะคุณซื้อก็เยอะ เนาะ พลทวนยาวเนี่ยครับ drop ทวนหลัง94นะครับแล้วก็มาจิ้มดูได้ โอเคอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปนะครับเราจะเดินย้อนกลับไปเพราะว่าเมื่อกี้เราเจอออกแล้วใช่ไหมออกเป็น NY เนาะเหนือเป็น JH นะครับ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปซึ่งน่าจะเดินไกล <laughs> น่าจะเดินไกลมากๆในนี้ปักธงไม่ได้นะครับเราต้องลงผ่าน NPC ที่สถานที่ dungeon แล้วก็ผู้ควบคุมนะครับส่วน warp ตรงนี้เนี่ยจะเป็น warp ขึ้นชั้น2สีเหลืองตรงนี้เป็นขึ้นชั้น2นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกอ่ะมันเปิดแค่ชั้น1อย่างเดียวนะครับชั้น2ก็น่าจะเลเวล80ขึ้นเนาะน่าจะเป็น 70-80 ตาม patch มาเนาะเดี๋ยวมันก็มี patch มาอีกนะครับในนี้บอร์ดค่อนข้างดีเลยข้อเสียคือมันต้องคุยกับ NPC แล้วเดินลงนะครับมันไม่สามารถแบบปักธงพิกัดแล้ว warp ลงมาได้เลยนะถ้ามันปักได้เนี่ยมันก็จะดีมากๆนะครับมันไม่เสียเวลาเดิน อ้าวปักได้เหรอเมื่อกี้ผมปักไปแล้วอะ ปักได้อ่ะเดี๋ยวผมลอง warp กลับ ถ้าปักได้ก็ดีสิ เพราะตอนแรกผมตอนลงมา test ผมว่าเหมือนผมปรับไม่ได้นะ ปักได้จริงเปล่า ฮึบ เอาปักได้ทุกคนสบายครับ โอ้ยไม่ต้องทำอะไรเลยฮะอันนี้ สบายแล้วไม่ต้องคุยกับ NPC แล้วถ้าปักได้แบบนี้แจ่ม เพราะตอน patch มาวันแรกผมมาลองปักเอ๊ะทำไมผมปักไม่ได้หรือผมจำผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับเนี่ยปักได้นี่สบายเลยครับ เอาเราก็ไปหาที่บอร์ดที่เราอยากจะไปบอร์ดนะครับ อันนี้คือหอหลงฟ่งออกนะครับเนี่ยถ้าเราวิ่งมาขวาปุ๊บเราจะอยู่กับหอหลงฟ่งใต้นะครับหอหลงฟ่งใต้เนี่ยก็จะเป็นพวกพลหมันๆทั้งหลายแหล่ซึ่งหอหลงฟ่งใต้เนี่ยคนนิยมมาบอดเพราะว่ามัน drop ตำรามันโรคระบาดมีราคาครับดูคนเพียบเลย คนเพียบ นะฮะคนเพียบเลยเนี่ย หอหลงฟ่งใต้เราก็แค่ย้ายแนวครับไม่ต้องคิดเยอะถ้าแนว1คนเยอะเราก็ย้ายไปแนว2ปึ๊บ เนี่ยแนว2คนก็ยังโอเคอยู่ถ้าเรามาดูว่า NM อยู่แถวไหน NM อยู่แถวนี้ครับอยู่แถวเจี้ยนหนิงครับ นี่ฮะ เจี้ยนหนิงเลย2 map ข้างบนจะเป็น LZ แล้วเนี่ยครับเป็นเจี้ยงหนิงครับที่คนมาล่าเพราะว่าคนมาล่าแม่มด มาหาตำรามันโรคระบาดนะครับที่เวล69เนาะ60แล้วก็มาล่าได้แล้วไง นี่ครับ drop ของค่อนข้างดีนะฮะตรงนี้ คนนิยมมาบอดตรงนี้กันนะครับ ประมาณนี้แล้วมอนมันก็ลิงก์กันด้วยนะครับถ้าเราเล็งแต่กัปตันเนี่ยมีกัปตันพลอย่างเงี้ย เวลาเรายิงกัปตันเนี่ยลูกที่อยู่รอบๆเนี่ยมันจะวิ่งมาด้วยตัวที่เป็นกัปตันก็คือเหมือนเป็นหัวหน้าฝูงอะเวลาเรายิงปุ๊บเนี่ยลูกน้องมันก็จะวิ่งตามมาด้วยเห็นปะเนี่ยมันเหมือนเราลากเราก็แค่เล็งแค่ตัวกัปตันก็พอครับเนี่ยแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยลูกน้องมันก็วิ่งมากรูเองแบบนี้ฮะ ก็เป็นเทคนิคเบาๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราเจอออกเหนือตกแล้วใช่ไหมตอนนี้ขาดใต้เราเจอออกเหนือใต้แล้วถูกไหมครับตอนนี้เราขาดตกเนาะเราจะวิ่งขวาสุดนะครับตกเนี่ยมันต้องเดินทะลุ map หนึ่งก่อนก็คือ map ออก map เหนือ map ใต้เนี่ยมันจะเชื่อมกันตรงกลางซ้ายขวาพอดีนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะหา map ตกนะครับเราต้องวิ่งทะลุไปอีก map หนึ่งอย่างสมมติว่าเราออกใต้มาแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็วิ่งทะลุไปอีก map หนึ่งนะฮะ ชั้น2เราไปไม่ได้เห็นไหมมันปิดอยู่ครับมันมีชั้นเดียวอย่างที่ผมบอก เนาะแล้วก็วิ่งทะลุไปอีก map ถ้าทะลุ map นี้เนี่ยก็น่าจะเจอ map ตกนะครับเป็นหอหลงฟ่งตก ซึ่งหอหลงฟ่งตกเนี่ยก็จะเป็นมอนประเภท LZ นะครับ เรามาลองตีดู จึ๊บ ตี ลงหอหลงฟ่งตกนะครับจะเป็นมอนประเภท LZ ก็จะครบแล้ว LZ เนี่ยจะอยู่แถบฮั่นจงถนนโบราณเขาชิงเชิงนะครับเนี่ยพวกนี้เลย ซึ่งก็จะเป็นแก๊งทวนนะครับนี่ครับมีพลม้า drop พวกนี้ มีง้าวมีทวนมียอดหน้าไม้มียอดง้าวนะครับเนี่ยถนนโบราณเพราะว่า map พวกนี้มันจะมีบอสนะครับมันจะมีบอสแต่ว่าในหอหลงฟ่งเนี่ยไม่มีบอสนี่ครับมีไม้เท้า42 drop ด้วยนะครับก็มาลองตีหาดูกันได้ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับหอหลงฟ่งตก ซึ่งถ้าผมบอดผมน่าจะบอดแถวนี้แหละ แต่ก็ต้องหาเพื่อนหน่อยนะ ถ้าไม่นัดมาตี้อาจจะไม่มีคน เพราะคนไปอยู่แถว NM กันเยอะนะครับ หอหลงฟ่งใต้ เพราะมัน drop ตำราเนาะ จะมีแค่หอหลงฟ่งใต้มั้งครับที่ drop ตำราเนี่ยแนว2เนี่ยเงียบเลยครับกริบเลย ถ้าเพื่อนๆวิ่งซ้ายไปทางซ้ายใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆวิ่งซ้ายไปเนี่ยที่ผ่านหอหลงฟ่งเหนือไปเนี่ย มันก็จะมาโผล่หอหลงฟ่งตกนะครับ ถ้าเพื่อนๆวิ่งมาเนี่ยคือถ้าพูดง่ายว่าถ้าผมวิ่งไปสุดขวาเนี่ย ผมจะไปโผล่หอหลงฟ่งเหนือ ไปเจอแถบ JH อะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าวิ่งต่อก็จะไปโผล่หอหลงฟ่งออก มันก็จะเชื่อมกัน4 map นะฮะ เดี๋ยวเราลองบอทนี่ครับ มีคนตี้อยู่เห็นไหมเนี่ยถ้ามีคนปุ๊บเนี่ย เราก็บอทได้เลยนะครับ ตรงเนี้ยไม่ยากครับ เพราะว่ามอนมันกระจายกันอยู่แล้วนะครับ มอนมันเยอะมากครับอันนี้ผมปักธงเลย เนี่ยฮะสบายเลยครับเราอยากมาเวลเราแค่ warp กลับมาเวลนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องบอสนะครับ ได้ของได้อุปกรณ์อยู่ที่ว่าเราจะหาของอะไรนะครับตั้งสี่ทิศเลยนะ มีเหนือใต้ออกตกนะครับ เราอยากหาของโซนไหน เราก็แค่เลือกบอทโซนนั้นนั่นเองนะครับ ไม่ยากเลย แล้วก็มอนเยอะนะครับ มีปาร์ตี้ไม่ก็นัดเพื่อนในกิลมาตี้กันนะครับ ย้าย channel ไปแบบแนวที่ไม่มีคนเนี่ยโหบอทสบายเลย เนี่ยผมอยู่แนวหนึ่งเห็นไหมครับว่าหอหลงฟ่งตกเนี่ยไม่ค่อยมีตรงนี้เลยเนี่ย <laughs> ผมยืนยิงสบายเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มีคนในตี้อยู่ 2-3 คนนะฮะเนี่ยได้ EXP กันชิวๆ หรือจะขยับไปอีกหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่ามอนมันเยอะอยู่แล้วนะ นี่ครับมอนมันเยอะอยู่แล้ว ดีมากแล้วเผื่อได้ป้ายพลม้าไปขายด้วยเนาะ แล้วแต่ความชอบ อยู่ที่ว่าเราจะมาหาป้ายอะไรครับ มีป้ายพลม้า มีป้ายม้าหญิง มีง้าว มีหน้าไม้ มีเกือบหมดเลยครับ ที่เป็นป้ายยอด 45 นะครับ ให้ลองมาหากันดูนะ ก็วิธีการดูก็ง่ายๆครับ แค่จิ้มดูในนี้เอาครับหรือจะจิ้มดูในบอร์ดออฟไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าคุณเลเวลสัก 65 เนี่ย คุณจะเห็นเกือบหมดเลย เนี่ย ถ้าคุณ 65 เนี่ย คุณจะเห็นแบบเนี่ย มาจิ้มดูตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผม 63 ผมก็จะไม่เห็นตัว 69 กับ 70 เนาะนะครับ แต่เราก็มาจิ้มดูได้ ประมาณนี้ หรือจะดูในแผนที่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาภาพขึ้นมาให้เป็นภาพจาก Notepad ที่ผมจดไว้นี่ครับตึ๊บนี่ ถ้าหลงฟ่งออกก็จะเป็นพวกแถบ NY นะครับ ถ้าหลงฟ่งใต้จะเป็นพวก NM เนาะ หลงฟ่งเหนือก็จะเป็น JH นะครับ หลงฟ่งตกก็จะเป็น LZ ตามนี้เลยนะครับ ก็ลองไปจิ้มหากันดูอ่ะคลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับ เป็นการแนะนำแนวทางการเก็บเลเวลช่วง 60 ขึ้นไปนะครับ ก็คือดันกิวก็ดี ดันกิวก็ไวนะครับ แต่ว่าดันกิวอ่ะบอท เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ monster มันน้อย ข้อดีมันลิงก์กันถูกปะ ข้อเสียคือมอนมันน้อยนะครับ แล้วก็จนไม่ค่อยรวยนะครับ จนเพราะว่าไม่ได้อุปกรณ์อะไรนะครับ ส่วนหอหลงฟ่งเนี่ย ข้อดีเลยคือ 1 ไม่มีบอสนะครับ แล้วก็ปักธงได้ เข้าง่ายกว่ากิว เพราะว่ากิวต้องเข้าทางนี้อย่างเดียวนะครับ กิวต้องเข้าทางนี้อย่างเดียวนะ แต่หอหลงฟ่งเนี่ยคือ เข้ามาได้เลยนะครับ กดปักธงแล้ววาร์ปเข้ามาได้เลยดีมากนะครับแล้วก็มีให้เลือกตั้งหลาย มีให้เลือกตั้ง4แนวนะครับ แล้วก็เอาไม่ใช่4แนวขอไป มีให้เลือกตั้ง4แบบนะครับ มีให้เลือกตั้ง4แบบ แล้วก็เราอยากจะหาของแบบไหนเราก็ไปหาตามแบบนั้นเนาะ คือมันเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างกว้างกว่า มีตั้ง8 channel นะครับ และ monster ค่อนข้างเยอะ แผนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เหมาะกับการเก็บเลเวลจริงๆนะครับ ช่วง 60-70 เวลได้ยาวๆเลย ไม่เสียอะไรเลยนะครับ ลงมาได้ฟรีเลยนะสำหรับหอหลงฟ่ง แนะนำนะครับ 60-70 ลงหอหลงฟ่งนะครับ เหนือใต้ออกตกเลือกตามที่ชอบเลยนะครับ รวยแน่นอนนะฮะเลเวลก็ได้เงินก็ดีนะครับ ปักธงก็ได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินเยอะ เราแค่วาร์ปมาได้เลยนะครับ โอเค ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับหอหลงฟ่งและก็ดันเจี้ยนกิลนะครับเป็นแนวทางการเก็บเลเวล60-70 นะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยแล้วก็คอมเมนต์เพิ่มเติมบอกกันได้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ผมแอดมินเลนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ